อัดและนะคะ New Game แล้ว เล่นยังไงนี่
WASD to move
Left mouse to object in the air. This kind of car was out of market before I was even born. แล้วไงต่อ แค่บอกเฉยๆ หมดสุดขอบแล้วเหรอ Press E to ไอไม่ใช่ Press E on objects to examine. อ๋อไฟคริสติน
กด E ดิ
Christine's friends really need to keep themselves in check. อ๋อ ก็คือคริสตินน่าจะหายไปปะ
ก็หาย เหมือนเดิม สำรวจเรื่อยๆ
ทำไมภาพมันเป็นแบบนี้มันมองไม่เห็นเธอปรับแสงเหรอ
ไม่ได้ปรับแล้วนั่นแหละ
Christine like playing with water when she was a kid. อ่า ต้องหาน้ำละ Big statue. Wow, favorite statue. I want หน้าอะไรวะเนี่ย อ๋อหมา
มา
I wonder who the person is. ใครอ่ะ ไม่รู้ E ทำอะไรได้นะลืมแล้ว
ก็กด E มันกดคลิกซ้ายไป
เออตกใจ
รูปปั้น
ภาพมันเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะ มันมองไม่ชัดอ่ะ
เออเดี๋ยวก็ชินเอง
เสียงป่าเอ้ย เสียงเท้าเดินน่ากลัวเวอร์
ก็เท้าแกแล้วแหละ
อ้า อ้า อ้า
อะไร เสียงอะไรลูก เอาลงวิ่งไปไหนเนี่ย ฮะ
เสียงมัน เสียงเพลงน่ากลัว
ว่า
เราไม่อยากเข้าไป
เอาไป คิดว่ามันคือบ้านผีสิง
ไม่เอา
แล้วรูปปั้นมีอะไรไหมกดได้ไหม
อ้า Someone must have liked statue. ฉันว่าอีรูปปั้นเนี่ยแหละตัวน่ากลัว เฮ้ย Creepy house when she's upset. Old science book. I
กด E
thought all the real book were gone. Are to read. Researchers on mice have shown that transforming the whole body of an organism into another form or entity can lead to quicker and more effective healing of damaged cells. Scientists call this morphosis.
มอบ
Morphosis.
อืม
น่ากลัวจัง
เปลี่ยนร่างเหรอ เปลี่ยนร่างยังไง
คิดว่าน่าจะเป็น feel นั้น
ม่าน อะไรรูปปั้นอันเดิมเลยนะ
อย่า ทำเสียง ไม่ A source of light.
ต้องหา ไฟฉายนะ
Journal, someone journal. Did it belong
กด R อ่านได้ไหม
to the precious?
E และ R
ไม่มีอะ
ไม่มีให้อ่านเลย
Find something to help you see in the dark.
หาไฟฉายแหละอะไรบนโต๊ะน่ะ รูปภาพ เหมือนรูปอะไรวะรูปหมีเหรอ
เออ ดูไม่ออกเลย
เหมือนหมีเลย ต้องดูไกลๆ ประตู
โอ้ยเสียงประตูมันน่ากลัว
ไม่ยุ่ง
โอ้ยเสียงประตูมันน่ากลัว
เอ้ยอยากตะโกน
ไม่ถ้าเราทำเสียงไว้อะเสียงประตูจะได้เราจะได้ไม่ค่อยได้ยินไงเราทำเสียงเหมือนกลบเสียงประตูไปแล้วอะไรเงี้ย
เออแต่กูได้ยินเต็มหูเลย
เอ้ย
หูกูแตก ไอทีวี
เอ้ย Play always button up ping โอ้
แล้วใครมันเอารูปปั้นไว้หลังทีวี อะไรอยู่บนโซฟา หลอดไฟเหรอ คืออะไรวะเนี่ย
มันคืออะไรอะ
ลบ ซีเรียล
What someone eating cereal?
ทีวีด้วย แล้วนี่อะไรทำไมแกเก็บอะไรมา
อะ Broken
กด
อย่าทำเสียงแบบนั้นได้ไหมอ่ะ อย่าทำเสียงแบบนั้นได้ไหมมันน่ากลัวนะเข้าใจหรือเปล่าหยุดอย่าทำเสียง
ก็
เออจบ
เปิดตู้เย็นมีอะไรกิน
มองไม่เห็นอะไรเลยภาพมันไม่ชัด
ปิดไฟฉายก่อนนะ มันดูมองยากกว่าเดิมนะ
ไม่แล้วคือ
เมื่อกี้บนโต๊ะยังมองยังดูไม่เสร็จเลย ปิดไฟฉายก่อนมาสำรวจได้อีกไหม เนี่ยโน้ตอะไร
Another page of someone's journal.
หมุนได้ไหม มันต้องหมุนก่อนแล้วถึงจะรีดได้
After 2 months of observing, I made an astonishing discovery. These rabbits can now morph into
Morph into
other objects and animals. This experiment is truly groundbreaking.
โอ้
อะไรของมัน ไปทำให้มันเป็น transform ทำเพื่อ
เป็น Transformer ไง กระต่ายเปลี่ยนเป็นสิ่งของได้ what the fuck
If only I could cook up something to cheer up Christine. เราจะ cook ตอนนี้เหรอ Bread. How has not mold? เออว่ะทำไมมันไม่มีลาล่ะ มันเพิ่งมีเหรอ ดูฮะเออตอนแรกมันไม่อยู่ตรงนี้ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
เออ
อ้าไม่อยากเล่นแล้ว
เปิดไฟฉายสู้
ไม่ ฉันจะบอกมันคือ morph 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 แน่เลย this เนี่ย
แล้วมันคืออะไร morph เป็น statue
เป็น statue
อะไรจะ morph เป็น statue กระต่ายหรือเปล่า
ทำยังไงดี
เดินผ่านเนี่ย
ไม่อยากเดิน
มาเดินเลยด้วยกัน
เขาใส่หูฟังไหมถ้างั้น
ไม่เป็นไร เอ้ยอะไร
ยัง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 ซ้อมไปก่อน
ไม่มีอะไรหรอก
มันย้ายที่มา It's creeping me out. Yeah, I think so.
คุณทำหนูกลัวนั้นเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้อ่านเลย
อ่านดิอ่านดิ Press R to read. I finally produced my first vial of the morphosis serum. อ้าว And inject it into a couple of wounded rabbits. คือ rabbit ที่มีแผล
บาดเจ็บ
เออบาดเจ็บใช่ว่าเจ็บจริงก่อนนะ I noticed that after a few days their wounds were completely healed but they now seem to crave meat. I need to gather more data and observe. ไม่ต้อง
อ้าวกดอะไรออกอะ
ยกเลิกโครงการนี้ไปซะ
กดอะไรออก
I don't know. ตุยว่ารูปปั้นหน้าบ้านอยู่ปะมึงหายแล้ว มันหายไปแล้ว รูปปั้นตรงนี้ก็หายไปเหมือนกัน
อ้าวแล้วมันหรือมันคือตัวเดียวกัน
ไม่ใช่อ่า
โอ้โหมองไม่ดูเรื่องเลย มองยาก
I want to help her with her problems, but she never want to talk about them with me. คริสติน เธอเป็นอะไรอ่ะ
อืม ดูนี่ก่อนแล้วกันนะ
It was water moment ago เนี่ยมันมีคนอยู่เว้ยที่เนี่ย
อืม
ขนมปังที่ยังไม่ขึ้นราอีก That's someone. This is someone dairy.
อ่านเลยจ้า
My dad has given me an injection that is supposed to help me, but he is not letting me leave my room. He comes to check up on me every week and keeps saying that it's good for me. After a month of being trapped in my room, I have successfully used a hammer to make a hole in the wall. It is
พอ
hidden behind the bookshelf and I plan to leave tonight. พ่อเขาคือดรสมิธแน่เลยแล้วเอามาทดลองกับลูก แต่ว่าเราต้องไปหาอันนี้
เอามารักษาลูก
ใช่ เราต้องไปหา the hole behind the bookshelf เนี่ย
เราต้องหา hammer ด้วยไหม
เรา จะได้หาทางหนีฮะ
เราต้องหา hammer ด้วยไหม
เขาทุบไว้ให้เราแล้ว
มันเหรอ
วิภาพของใครนะ ที่ดังๆอ่ะ
จำไม่ได้ละแต่ว่า
แวนโกะนี่ไงก็เขียน
พอ
Starry Night, one of my favorite painting. This one looks brand new. เป็นรูปภาพที่ดัง พ่อเขาต้องชอบอะไรที่เป็นศิลปะแน่เลย ทั้งมี statue ทั้งมี painting
แต่เขาน่าจะกลายเป็นรูปปั้นไปละ
เสียงประตูหล่อนสัตว์ เอ้ย หล่อนจัดจัดเลย
ทำไมห้องมัน โล่งๆอะ
ไม่
ใช่ตัวข้างล่างวะเนี่ยฮะ
มันมาได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้ห้ามพูดแบบ มันมาได้ยังไงอ่ะ
ห้องเนี่ย
ล็อก
<coughs>
Yeah.
Hello Paul
Maybe I have been hatched on her. Is this teleporting around me?
เอ้า
เห็นไหม
ก็รู้นี่ <laughs> ก็รู้นี่หว่า นี่ปะ
นี่ไง bookshelf ปะ
อี
หนี
โอเคเอ๊ะ
What the Christine
อยู่ ว่า
หูแตก แสดงว่าเขาถูกจับที่ฉันถูกจับมาทดลอง
คริสตินถูกฉีดยาแล้ว
เราต้องช่วยเขาหนีไหม A degree in experimental medicine.
มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ใบรับรองแพทย์ นี่ไร
Why would someone bring their work to their personal life?
อ๋อนี่คือแบบอุปกรณ์ทางการแพทย์แน่นอน
เออ ใช่ เราต้องหนีปะ
อ่ะแล้วกูต้องช่วยคริสตินไม่ใช่เหรอวะ
หนี R R R read ปะ
อ่าน <laughs> ยังมีเวลามาอ่านอีกเวน ไหนว่ากูกดอ่านไม่ได้ ไม่กดหนังไม่ได้
พลิกหน้าก่อน
อ๋อ
I'm tired of seeing my son suffer, so today is the day I help him. I have successfully injected serum and I'm seeing sign of improvement. กลายแล้วลูกมันกลายพันธุ์แล้วแน่เลย
อ่าฮะ
I'm install a gas sedation system throughout the house that will be activated if my son ever show excessive amounts of aggression. คือถ้าลูกมันแบบอาการแบบได้รับยาแล้วถ้ามันกำเริบอะมันจะมีแบบเป็นแก๊ส
อือฮึ
sedation ก็คือแบบเหมือนยาระงับความรู้สึกอะไรแบบเนี้ย
อันนี้เปิดไม่ได้อะ
มันล็อก
เอาไงกับคริสตินเดีย
คริสตินมันเปลี่ยนร่างปะเนี่ย Were my brothers บอกไปสิว่าใช่ Why did you stab me? ฮะ
ฮะ
Why did you do it? Christine, Christine, she's dead now. What happened? Was she accusing me of killing her? I came here just now. มันหลอนปะเนี่ย Escape the house!
ไอ้พอลไอ้พอลมันปลอมเป็นกูไอ้พอลมันปลอมเป็นกู
มันล็อกอ้า
โอ้ย
อ้า
ลบเสียงหน่อยดิแล้วกูมองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยออกไงอะ
I don't know. Gas look pretty tough.
ลูกเพชรที่ชอบ
Hammer! Hammers! Hammers! Hammer kill!
อี
Kill oh E hammers! Hammers!
เอ้า
Hammers! Hammers!
ก็กูได้ hammer แล้วไง
อ้าว What? มันเหนื่อย ออกไป
อ่ะ
ออก
วิ่งได้ไหม
ออก บันได บันได
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยจ้าไปละ
What?
คริสติน
That was close. ออกไปดิ Join me, brother. ฮะ You cannot escape this.
อ้าว
เราต้องออกไปทาง hold หลัง bookshelf ป่ะ
อ้าวก็คริสตินอยู่หลังโฮมไหมอะอะไรมันก็คือห้องที่คริสตินอยู่หรือเปล่า
ถ้าเราออกหน้าบ้านอ่ะ เราก็จะโดนคริสตินดัก เราต้องไปทางหลังบ้าน ไปทางหน้าต่างอะไรแบบนี้แน่
แต่หน้าต่างมัน
ลองเล่นใหม่ไหมเผื่อจะรอด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูอยากรู้มัน
อย่าพูดคำแบบดิ
มี achievement เดียว
หรอ ก็เพราะเรายังเล่นแค่ครั้งเดียวไง
มันมีจุดจบเดียวเหรอ
ลองใหม่ไหมเล่นใหม่เลย เออก็จะถึกไปอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก
ว่า
อุ้ยตอนแรกฉันไม่เห็น
คืออะไร อีสโบน
ไม่ต้องสนใจเลยเราไปหาวิธีออกก่อน
คือบ้านมันมีทางออกอื่นด้วยเหรอวะ
เอ้ยเราต้องสนใจว่าบ้านมันเป็นยัง
เราจะออกหน้าต่างนี้ได้ไหมคิดว่า
คิดว่าได้
มันอยู่ตรงไหนนะ
แต่ตอนเข้าอ่ะเข้าไม่ได้คิดว่าตอนออกน่าจะออกได้
เพราะเรามี hammer แล้วเราน่าจะทุบออกได้
คิดว่าเหมือนกัน
ฉะนั้นรอบนี้เราจะ speedrun แบบ
ฉันว่าคริสตินมันเป็นอะไรวะ
ไม่มันมีคน morph เป็นคริสตีนเว้ยไอ้ที่อยู่หน้าบ้านเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
มันคือพอลที่ถูก ฉีดยา
เหรอไม่ต้องสำรวจแล้วไปเลย เนี่ยเดี๋ยวมันจะย้ายมาตรงนี้
นี่ก็คือไอ้ตัวหน้าบ้านมาอยู่นี่แล้ว
เออออกเลยออกเลยออกเลย
เราต้องไปเอาไฟฉายไง
อ๋อเออลืม
Broken flashlight on นี่ เราต้องเอา
เราเอาไปทำไมเนี่ย
ไม่อันนี้คือหลอดไฟฉายแล้วก็
อ๋ออ๋อเหรอ
ได้แล้วแล้วก็
ออกเลยออกออก
แอนไม่สนแล้วไม่สนแล้วก็จะไป
ยังไงมาแล้ว ไปสดแล้วขึ้นบันไดดีกว่า
คริสตินอะคริสติน
เนี่ยตรงตรงตรงไปก่อนอย่าเพิ่งเดียว
มันไม่มีอะไรนี่
อ๋อเหรอ
เราต้องไปห้องนี้
แล้วห้องนั้นยังไม่เดินเลย
ไม่ห้องนี้ไม่มีอะไร
อ๋อเออ
แกจำ map ไม่ได้บ่
จำไม่ได้
นี่ทางนี้ต่างหาก
แล้วห้องนั้นน่ะทำอะไรได้ ห้องเมื่อกี้ทำอะไรได้
มันล็อกไงมันคือทางออกเนี่ย อ้าว
เราไม่ต้องเข้าไปเจอคริสตินได้ไหมเราออกเลย
ไม่เปิดไม่ได้อะ หรือว่าเราต้องอ่านก่อนเราต้องอ่านนี่ก่อนแน่เลย มันถึงจะเปิดได้ นี่โอเคน่าจะได้ละ นี่มาแล้วโอเคแปลว่าเปิดได้ <coughs> คราวนี้เราจะออกหน้าต่างเพราะฉะนั้น ช่างแมงคริสติน
ไปหยิบ Hammers ถือไว้ถือไว้ได้ปะ
ไอ้เท้า เดลี่
เอ๊ะ I can use it for something ถือไว้เลย
มันยังไม่ให้เก็บอ่ะ
ต้องคุยกับคริสตินก่อน
ต้องคุยให้มันตายก่อนคริสติน ตาย
Is any of this real anymore?
เอ้า
บทเปลี่ยน คุยดิ
Find out what happened to Chris อ๋อ แปลว่าเราต้องตามเก็บไดอารี่ด้วยเหรอ ใช่ไหม
นี่ไง ถ้าเรารู้ report
เราต้องอ่านให้มันเป็นนี่
It's getting hard to breathe เล่นเราไม่ต้องคุยกับคริสติน
ไปแล้วไม่สนละ
หน้าต่างหน้าต่าง
ไม่ได้ก็บอกแล้วไงว่ามันไอ้นี่
อ่ะ
โอเค ไปตรงนี้ปุ๊บ
เราเดินช้าไปแล้วแก๊สมันมาแล้ว เราจะตายแล้ว
จะไปหน้าต่างเราอ ได้ไหม
ไม่ได้หน้าต่างหน้าต่างห้องครัวนี่
ไม่ได้ หน้าต่างนี้
ไม่ได้
อะไรวะ
โอ้ยมีทางจบเดียวเลย
ว่าไงพอ
Hammers Hammers
อะไร
โอ้อะไรวะ เราไม่มีทางรอดเลยอ่ะ
เศร้าจัง
อืม